สวัสดีครับ Module ที่ หนึ่ง ของโปรแกรม iSEO-Credit ครับ จะพูดถึงเรื่องการลงทะเบียนนะครับ หลังจากท่านใดที่ได้สั่งซื้อ เออตัว Software เข้ามาแล้วนะครับ ทางทีมงานนะครับจะส่ง Software เข้าไปให้ท่านนะครับ ที่อีเมลของท่านนะครับ หลังจากท่านได้รับ อีเมลแล้วนะครับ ให้ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ หรือว่าตัว Setup นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ iseocredit.zip นะครับ ให้ท่านนะครับกดคลิกขวานะครับ extract to iSEO-Credit นะครับ จะมีโฟลเดอร์ iSEO-Credit เกิดขึ้นมานะครับ ให้กด ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ iSEO-Credit ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีนึงครับ จะเกิดโฟลเดอร์สองเอ่อจะเกิดไฟล์นะครับสองไฟล์ขึ้นมา ไฟล์แรกนะครับจะเป็นตัว .net fx สี่สิบ นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี .net นะครับ ให้ลงก่อน หลังจากที่ลงแล้วนะครับ ทำการ restart เครื่องด้วยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็เครื่องผมนี่ลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการติดตั้งโปรแกรม iSEO-Credit นะครับ คลิกไปที่ Setup นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ Setup นะครับ กด next ไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีไอคอนเกิดขึ้นมาชื่อ iSEO-Credit นะครับ ก็ให้ท่านนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับไปที่ iSEO-Credit นะครับ รอรอสักพักหนึ่งนะครับ จะเกิดหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ส่วนนะครับ name email address แล้วก็ unlock code นะครับ ไฟล์พวกนี้นะครับ ท่านจะได้ license นะครับ ในอีเมลที่ท่านได้รับนะครับ แล้วก็ท่านก็ก๊อป license พวกนั้นนะครับ มามาไว้ใน Notepad นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ให้ท่านนะครับผม เอ่อก๊อป user นะครับ ที่ name เอ่อโทษทีครับ copy name นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ที่ name นะครับ copy email นะครับ ไปที่อีเมลตรงนี้นะครับ copy unlock code นะครับ เข้าไปที่ unlock code ด้วยนะครับ ระวัง space bar นะครับ เช่นแบบนี้นะครับ ด้านหลังมี space bar อยู่นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเอ่อต้องลบออกนะครับก๊อปเฉพาะส่วนที่เป็น เอ่อตัวอักษรเท่านั้นนะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านกด register ครับ ตอนนี้นะครับท่านได้ลงทะเบียนโปรแกรม iSEO-Credit เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับการลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ โปรแกรมจะดาวน์โหลด Support File ขึ้นมานะครับ ท่านรอจนกว่าจะขึ้นหน้าตาตัว Software นะครับ โอเคครับผมยังไงผมขอจบการลงทะเบียนไว้เท่านี้ครับ เจอกับผมใหม่ในโมดูลของการสมัครสมาชิก ขอบคุณครับผม